สวัสดีครับ กลับมาพบกับเต็งหนึ่งนะครับ ก็มีเหรียญมาแนะนำให้เพื่อนเพื่อน และพี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับ คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับผม ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ให้ทุกท่านสังเกตเอานะครับ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนะครับ สามารถกดแชร์หรือกดไลค์ กดติดตามได้นะครับ ผมก็จะมีเหรียญแปลกๆมาให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับไปพบกับเหรียญแรกเลยนะครับ ดูนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนะครับ น้ำหนักจะหนักนะครับ เหรียญแรก นี่ครับ นี่ครับผม เหรียญแรกนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดูสีนะครับ สีสวยนะครับ อันนี้นะครับ น้ำหนักจะหนักนะครับ เหรียญแรกนะครับ ก็ เอามาให้รับชมกันนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ แล้วไปเปรียบเทียบกันนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ นี่ครับ ไปดูด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ผมก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผม ได้มั่งไม่ได้มั่งครับ ก็ อยากจะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นจาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสะสมเหรียญด้วยกันนะครับ เนี่ยเหรียญนี้สวยนะครับ เหรียญแรกน้ำหนัก หนักเหมือนกันครับ เหรียญนี้ครับ แล้วก็ มีความโดดเด่นนะครับ สีครับ เห็นไหมครับ สีสีครับ เห็นไหมครับ ก็ผ่านไปหนึ่งเหรียญนะครับ มารับชมเหรียญที่สองเลยนะครับ เหรียญแรกจะมีน้ำหนักหนักครับ เหรียญที่สองก็ หนักเหมือนกันนะครับ สามเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ไปรับชมเหรียญที่สองนะครับ นี่ครับ ดูที่พระเศียรนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ นี่นะครับ ดูความแตกต่างนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เอามาให้รับชมครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราไปพบกันด้านหลังเลยนะครับ เหลืองอลามนะครับ เห็นไหมครับเพราะเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ สามเหรียญนี้ครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ดูสีนะครับ นี่ครับ ดูสีนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เหรียญจะเงากว่ากันนะครับ นี่ครับ สังเกตดูเหรียญแรกนะครับ สังเกตดูเหรียญแรกนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อสีนะครับ เหรียญที่สองนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เอามาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผม สังเกตดูนะครับ ครับ เหรียญมีน้ำหนักนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นบล็อกไทยนะครับ หรือบล็อก หรือบล็อกอิตาลีครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ เราพบเหรียญที่สามเลยนะครับ ก็มีน้ำหนักนะครับ แต่เหรียญจะสวยงามนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แต่ละเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ พบกับเหรียญที่สามเลยนะครับ นี่ครับ ดูหน้าท่านนะครับ นี่ครับ ดูตัวหนังสือด้วยนะครับ นี่ครับซูมไม่เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับมีความโดดเด่นนะครับ ไปพบกันด้านหลังเลยนะครับนี่ครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาให้ข้อมูลให้ความรู้นะครับ ผมก็ศึกษาไปทีละเหรียญสองเหรียญครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ครับผม มีความสวยงามนะครับโดดเด่นนะครับสามเหรียญน้ำหนักแตกต่างนะครับแต่จะหนักทุกเหรียญนะครับ อันนี้นะครับเหรียญที่สามนะครับก็ ยังไงก็เอามาให้รับชมกันนะครับแต่ละเหรียญนะครับ เห็นไหมครับมีความโดดเด่นนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับ พอเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับสามเหรียญเนี่ย นี่ครับ หนักนะครับสามเหรียญนี้หนัก เห็นไหมครับสวยนะครับ ก็งั้นฝากไว้แค่นี้นะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ สามารถให้ความรู้และความคิดเห็นได้นะครับ ก็ยังไงก็กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีเหรียญมาก็จะมาแนะนำให้รับชมกันใหม่นะครับ ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม